พลังของไอรอน พลังของไอรอนไอรอน
ในเวลาอ่านเฟซเตรียมแล้ว
เอาปะ เอาใช้พลังของคูเฟอรีนฟัน นี่ เข้าไป เฮ้ย ไอ้นี่มัน ไงเนี่ยวิปแลส เฮ้ยมันชื่อนี้เหรอ ไม่ได้ชื่อฮิวโก้อะไรฮิวโก้อะไรชาวรัสเซียอะไรไม่ใช่
ได้เป็นผีว่ะ
อ๋อมันรวมตัวร้ายเลยนี่หว่า มีของฮักมีของบูเบอรีนมีของทุกคนน่ะ รู้สึก ปีนเอ้ยไม่ใช่ไป
Looks like the party's in full swing.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Is that the leader?
อ๋อมันโดนคลื่นกัมมันตรังสี
อื้อหือเต็ม
leader เอ้าผมไม่
เต็มเต็มหน้าเลยค่ะ
Brainless babbling beast! Now I am
โอ
เฮ้ยฮักทำไมมึงมีศัตรูหลายตัวจังวะฮะ
คือเป็นไงวะ
โอ้โห ฟันฟัน เอาสิมาดิ เอาเชิงดู
ขอสัมภาษณ์ครับเพราะว่า
จะเล่นกูซะละ
ถ้าคุณเดิน
โว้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 
ถ้าคุณเดินกินคุณเป็นยังไงครับพี่ ไม่ไหวแล้วพี่ครับ
ทำไงเนี่ย เราต้องใช้ ไอรอนจันแมน สวัสดีฮัก ดี save ก่อน โอเค that's right อ่ะ บิน บิน ไอรอนแมนได้ไหมอ๋อยิง อ๋อยิงยิงครับยิง เออ โอ้โห
อืม
มีการใช้ปืนยิง
ได้เป็นคนโคตร
อย่างนี้ต้องฮักกันละ อะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ยวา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 ย
แน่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 
เออโอ้โหโดนไปเต็มดอก ปุ๊บ
ทำไมว่าขึ้นอยู่บนหัวเองด้วย
โดน burn โดน burn อ้าวเป็นไรเก็บกดเหรอเก็บกดเหรอจ๊ะ อะไรเนี่ยไอ้ เอ้า เวียน อันนี้ใช้พลังของวูล์ฟเวอรีนวูล์ฟเวอรีน
แล้วขึ้นมาแบบสูงไปเลย
เออ อ๋อโอเค
ไปทางไหนต่อดีวะโอ้ยทางนู้น
ให้วูล์ฟเวอรีนปีนไปครับ ไปเจอกับวิปแลช
ไม่โดนหัว
ใช่ปะ อันเนี้ย
ไม่ได้ มันขึ้นโคตรสูง
อ๋อโอ้โหเป็นกรงเล็บเสียบเข้าไปให้รู
คุณตามรถด้วยตามมา
ใครจะไปรู้
ฮะ
โอเค ปีน โอ้มีปีนกลับหัวลงมา เลือดไม่ลงเลือดไม่ลงหัวตายไงวะ เย่เย่เอา เอา โอ้โหชาร์จไฟให้ ชาร์จไฟให้อะไรวะ
ขึ้นมาดิจ๊ะ
เฮ้ย โอ้โห ปล่อยญาติฮักมาเอาละมึงนี่มีเท็ดดี้ด้วย โคตรน่ารักอะไหว ไม่กระจุยไม่กระจุย ขาไปโดนไม้ครับ นั่งเอาขาขึ้นกับโต๊ะเอาละ โอเคพวกนี้กัน วูล์ฟเวอรีนมีความสามารถอ๋อ โซน่า
อ้าว
ไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษครับไอตัววูล์ฟเวอรีน
แล้ว เอาแล้ว
ฟันอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหกรงเล็บมีไว้ฟันอย่างเดียว
กดอาอีกทีนึงแล้วกดอาอีกทีนึงแล้ว
แล้วจักรยานมีไว้มั้ย มันเอามาทำอะไรวะให้นักโทษขี่เล่นนะ ยังไงเนี่ยรีวิวนี้เนี่ย Magnetic Power อีกแล้วแน่ เจอกันอีกแล้วไอ้ Magnetic เนี่ย
กล้อง
เดี๋ยวผมให้ไอรอนแมนบินชมก่อน
เดี๋ยว
โอเค
ทำไมแล้ว
เอาไอรอนแมน เอาลงมาทำไม นั่นไงมันก็ต้องลงมา เออนั่นแหละ ได้ละใช้พลังของไอรอนแมน เอ้าขอโทษต้องชาร์จเต็มครับ
ถามคืนเลยดิ
ขออภัย เอ้าไม่ได้ เอ้า
อืมแบบ
เออ เด้งๆนี้ใช่เลยครับประกอบ เย่เย่ได้แล้ว อ้าวคราวนี้เอาวูล์ฟเวอรีน อ้าวแล้ววูล์ฟเวอรีนขึ้นไงอ่ะ ใช้พลังของวูล์ฟเวอรีนแต่วูล์ฟเวอรีนขึ้นยังไง นั่นน่ะสิ